เพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับพอดีช่างวิทย์ เลิงนกทาครับซ่อมอินเวอร์เตอร์เนี่ย พอดีลูกค้าก็ถอดประกอบมาแบบนี้นะครับเพื่อนครับถอดมานะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ สังเกตด้วยสายตานะครับดูที่ฟิวก็ไม่ขาดนะครับเพื่อนไม่ขาด ก็จะต้องวัดดูว่า ฟิวขาดไหมก็วัดตรงนี้ก็ได้นะครับ หากยังไม่ได้รื้อออกมานะพูดถึงเนาะแต่ถ้าเกิดว่ารื้อออกมาแล้วเนี่ยก็มองด้วยสายตามันก็พอเห็นอยู่นะครับ แล้วทีนี้ก็ลองวัดดู วัดเนี้ยจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ข้างหนึ่งจะขึ้นค้างไว้ข้างหนึ่งจะขึ้นแล้วก็ตีลงมา อ๋อไม่ใช่ละ ครับเข็มเตอร์ชี้สุดนะ0 โอห์มนะ เห็นไหม สุดเลยสลับสายมิเตอร์นะฮะ เห็นไหมครับ นั่นก็แสดงว่าในส่วนนี้ MOSFET ช็อตแล้ว ปกติมันจะขึ้นข้างในข้างหนึ่งขึ้นแล้วก็จะลง เอาดูด้านล่างหน่อย ในส่วนด้านล่างนะครับ เห็นมีร่องรอยนะ น่าจะเป็นพวกความชื้นหรืออาจจะเป็นพวกจิ้งจกเข้าหรือเปล่าแล้วมีความชื้นพอดีลูกค้าไม่ได้เอาเคสเข้ามานะครับ นะครับ ดูความเสียหายนะเพื่อน เห็นไหมครับ เนี่ย จิ้งจกอยู่ตรงนี้แล้วยุ่งเลยเนี่ย มันอาจจะส่งผลถึงไอซีเสียด้วยนะ ตรงนี้มีรอยบัตรคีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า MOSFET เป็นยังไงบ้างนะครับ MOSFET นะครับ MOSFET ทางด้านไฟเข้านะตัวไหนพังนะครับ เนี่ยนะ ตัวเล็กเนี่ยครับนะ ถ้าตัวใหญ่นี้จะเป็นทางไฟออกนะครับ แต่ว่าวัดตรงนี้นะครับ มันขึ้นทั้งสองข้างแล้วก็ขึ้นค้างเลยนะ นั่นก็หมายความว่า จะมี MOSFET ช็อตอยู่นะครับ นะ หรืออาจจะมองด้วยสายตาก่อนก็ได้ตัวไหนแตกนะครับ ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวมาดูว่าตัวไหนช็อตบ้างนะครับ ตัวไหนช็อตก็ออกนะพูดถึงนะ ตัวไหนที่ช็อตทะลุไปที่ขา gate นะฮะตัวนั้นแหละ ดูก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าจะเอาชัวร์จริงก็ถอดออกมานะครับ แต่ก็ตรงนี้เนี่ย ขา drain นะครับแล้วก็ขาซอสเขาเนี่ยแทบที่จะเป็นการขนานเลย นะครับ เพียงแต่มีที่ตัวต้านทานที่ขาเกต เพียงเท่านั้นนะครับ ขาอื่นก็ขนานกันนั่นแหละนะค่าความต้านทานนะครับก็เลยต่ำทีนี้ถ้าตัวใดตัวหนึ่งช็อตมันก็จะต่ำเลยนะ ทีนี้การวัดก็อาจจะต้อง ตั้งมิเตอร์คูณ1นี่แหละนะครับ จะแดงหรือดำก็เอาจับไปเถอะ เอาสีแดงก็ได้ดำก็ได้วัด ขาซอสกับขาเกต ได้ค่าความต้านทานนี้นะ ถ้าตัวไหนช็อตก็จะขึ้นศูนย์เลยอย่างนี้นะครับใช่แล้ว1ตัว ต่อไปอีกนะ ตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่อีกตัว นะครับตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ไม่ขึ้นเลย ตัวนี้ล่ะ มิเตอร์ เอาใหม่ นี่นะครับนะ นะ นี่ นี่นะครับก็2ตัวนี้นะครับเพื่อนสังเกตดินะครับเห็นไหม ซอสกับเกจช็อตถึงกันนะครับ นะครับนะเห็นไหมครับ นะครับนะ ดูนะครับ นี่นะครับช็อตอยู่นะ แบบนี้ถ้าเกิดว่าเอาออก เอา MOSFET ออกนะครับตัวที่ช็อตอยู่เอาออกนะครับ จะเป็นอย่างไรครับเพื่อนๆจะอย่างไรนะครับ บอกแล้วนะฮะ ก็ขึ้นสลับสาย ขึ้นแล้วก็ลง ก็เป็นประมาณแบบนี้ นะครับ ก็ถือว่าไม่ช็อตแล้ว ทีนี้เราก็มาดูที่ขาไอตัวต้านทานนี้ด้วยขาดไหมไม่ขาดนะครับ ตัวนี้เราเป็นยังไงบ้าง ไม่ขาดนะครับ ทีนี้ลองป้อนไฟ 12 โวลต์ขนาดเอาสัก 2 แอมป์เข้ามาที่วงจรนี้ดูนะครับหลังจากที่เอา MOSFET นี้ออกไป MOSFET ตัวนี้ช็อตแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ช็อตแล้วนะตัวนี้ขึ้นแล้วก็ลงแล้วข้างอีกข้างหนึ่งขึ้นค้างนะครับ ถ้าต่อไฟ 12 โวลต์เข้ามาได้แล้วก็เครื่องทำงานได้ก็ค่อยไปดูรายละเอียดอีกทีนึงแหละในการปิดงานแต่ถ้าเกิดได้มีต่อก็ตามไปอีกนะครับแต่ณช่วงเวลานี้ลองดูก่อนว่าเครื่องทำงานไหมนะครับ เดี๋ยวเอา ไฟมาใส่ดูนะ ต่อไฟเข้านะครับ ก่อนที่จะมีการทดสอบทดลองก็หาอะไรรองๆให้มันสูงขึ้นมาจากพื้นหน่อย เพราะพื้น มีความชื้นหรือว่ามีตะเศษตะกั่วอยู่นี่ก็ จะทำให้ได้ครับ นี่แรงไฟ 12 โวลต์ป้อนเข้ามาเลยครับป้อนเข้ามาเลยครับเด้อ นี่นะครับ นี่คือแรงดันไฟ 12 โวลต์นะครับ ต่ำไปเครื่องร้อนสูงไปเครื่องร้องนะครับมันร้องนะ ตอนนี้ 12 โวลต์นะครับเปิดเครื่อง ไม่ไปไหนมาไหนเลย พัดลมก็ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับมีไฟแดงแวบขึ้นมาตรงนี้ แล้วทีนี้ก็มาดูว่ามีไฟออกไหมนะครับไฟออกไหมนะครับนะตั้งมิเตอร์ไว้ที่250โวลต์ AC แบบนี้นะครับ วัดไฟออกนะครับมีไฟออกหรือไม่อย่างไรนะครับนะ มีไฟออกนะครับ สลับสายมิเตอร์ด้วยสลับสายมิเตอร์นะครับสลับสายมิเตอร์ มีไฟออกนะครับ แสดงว่าในส่วนของอินเตอร์นะครับ เครื่องนี้ใช้งานได้แล้ว ในส่วนของพัดลม ปิดเครื่องก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะ อินเวอร์เตอร์จากแปลงไฟ นะครับจาก DC มาเป็น DC ไฟก็ทำงานแล้ว จาก DC ไฟสูงสลับไปเป็น AC 220 ก็ออกแล้ว มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นี้ด้านนี้ก็เหลือใส่ MOSFET เข้าไป ทีนี้ในส่วนนี้พัดลมไม่หมุนพัดลมไม่หมุนนะ พัดลมไม่หมุนมาดูว่า มีไฟมาที่คาเบสของทรานซิสเตอร์ตัวที่ควบคุมพัดลมแล้วหรือยัง ตั้งมิเตอร์แบบนี้ จับ สีดำนี่มาจับตรงนี้ ทีนี้สีแดงนี่มาจับขาเบสของทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆดำๆเนี่ย มันจะมีผ่าน R มาเนี่ยจับตรงนี้แหละมันจะมีไฟขึ้นไหมก่อน R ก็ได้เอาตรงนี้ดีกว่าจะได้จับง่ายใกล้มือดี คือ เข็มจะชี้ฟืบขึ้นไปแล้วก็ตีกลับลงมานะ ถ้ามันมีสัญญาณมาน่ะถ้ามีแรงดันไฟมาจาก IC นะ อย่างนี้แหละ เห็นไหมอย่างนี้ถูกต้องนะ คือเขาจะมาทำให้พัดลมนะหมุนฟื้นนะ ปิด power supply ทีนี้เราก็มาดูว่าไฟเลี้ยงพัดลมเนี่ยมีเรื่อง สีแดงเขาเนี่ยตรงนี้จะได้ไฟเท่ากับแหล่งจ่ายที่เราจ่ายเข้ามานะ12โวลต์นะครับจุดนี้นะเปิด supply มีแล้วเห็นไหม มีแล้วนะ นะครับปิดแล้วนะครับแล้วทีนี้เส้นสีดำไฟผ่านพัดลมมาไหมเปิดเครื่อง มานะเห็นไหมครับ และทีนี้มันไม่ดึงลงไงทรานซิสเตอร์ตัวนี้อาจจะขาดหรือว่าพัดลมอาจจะเสียหายทีนี้ทำยังไง ทีนี้ตั้งมิเตอร์ไว้ที่250มิลลิแอม มิเตอร์ หมองแล้วเอาทีนี้เอาสีแดงๆนี่มาจิ้มลงไปเนี่ยตรงสีดำนะตรงสีดำของสายพัดลมนะ ทีนี้ถ้าเปิดเครื่องนะถ้าเปิด power supply หรือว่าเปิดเครื่องปุ๊บพัดลมก็จะหมุนเลยนะ นี่นะพัดลมก็จะหมุนเลยนะ โอ้โหควันเลยพัดลมเสียด้วยนะครับ ลักษณะนี้พัดลมเสียด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากควันออกเลย นั่นก็แสดงว่าในเครื่องนี้ผมจะต้องทำการเปลี่ยน อุปกรณ์ มอสเฟต2ตัว แล้วก็พัดลมนะครับ ถอดออกแล้วมันจะมีไฟค้างที่ C นะจ๊ะ ก็เอาไฟออกด้วยไฟค้างที่ C นะ นี่เด้อไฟค้างที่ C พอดีหลอดไฟก็ขาดไปแล้วเนี่ยโอ้หลอดไฟขาดไอ้เอ้ย ค้างไหมล่ะเครื่องนี้ นี่เนาะ ฮอดก็ค้าง ฮอดไม่ค้าง อ่ะไปนะครับ พัดลมเนอพังด้วยอ้าวครับเดี๋ยวผมเอามอสเฟตใส่เป็น IRF 3205นะครับนะ IRF 3205 ทำรูให้มันดีๆหน่อยนะนี่ทำอย่างนี้ไม่ได้เลยไม่ลงไปเลยเนี่ยฮะ อุ๊ย ไม่ได้เลย ชึก เห็นไหมดูตัวต้านทานนะครับนี่เลย นะ บางทีก็ทะลุมาก็ขาดเลยนะครับนะ ต้านทานเสียหายด้วยนะครับในกรณีมอสเฟตเสียนะครับ นี่ก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ Q8 นี่เสียด้วยแน่นอนนะครับ พัดลมไหม้พัดลมช็อตนะครับ ส่งผลให้ Q8 ตัวนี้เสียหายในลักษณะขาดอย่างแน่นอนแล้วนะครับ ในกรณีเครื่องนี้นะครับมีการขาดของลายวงจรตรงนี้นะครับก็เลยได้ตัดออกนะครับ แต่เดิมใช้ตะกั่วพอกมานะครับผมก็คิดว่าอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากับการที่เราดามนะครับดามนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาขาพวกนี้แหละนะครับ ดามนะครับดาม ที่เรียบร้อยนะครับ บัดกรีขาเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับในส่วนนี้ก็ล้างแล้วมันล้างได้สะอาดแค่นี้นะครับทีนี้ก็ไปดำเนินการเปลี่ยนในส่วนของพัดลมแล้วก็ทรานเตอร์ Q8 ต่อไปนะครับ ในส่วน Q8 นะครับ 702K2 นะครับโค้ดเขานะครับเป็นทรานเตอร์ชนิด NPN เป็นดาริงตันเตอร์ตัวนี้ก็ หยิบจับลำบากหน่อยมันเล็ก นั่น โอ้ยเนาะนี่นะ หล่นหายอีก อู้เห็นไหม <laughs> ขัดไหลเอาใส่ได้ป่ะนี่ การไปนะครับใส่มอสเฟตใส่ทรานซิสเตอร์นี่ แล้วก็พัดลม นะมาดูการหมุนของพัดลมนะเพื่อนเอ๋ย นะครับนะ ดูการหมุนของพัดลมหน่อย หมุนอย่าง เฮ็ดจีรีไอ้เอ้ยมีจีรีแท้ หมุนแล้วหมุนแล้วเดี๋ยวนี้ก่อน นะครับนะถ้าเราเปิดใหม่นี่มันก็จะหมุนปิ๊บขึ้นมา ประมาณนี้นะแล้วมันก็จะหยุดหมุนนะ จนกว่ามันจะร้อนขึ้นหรือว่ามีการใช้ พลังงานต่างๆมันถึงจะหมุนขึ้นมานะพัดลมรุ่นนี้นะครับนะ จัดไปครับก็คงจะประกอบเข้าไปแล้วล่ะครับทีนี้ แล้วประกอบเข้าไปไหนล่ะทีนี้ มันไม่มีเคสก็ประกอบเข้าไปถุงพลาสติกก๊อบแก๊บนั่นแหละแล้วก็หมุนในนี่เข้าไป ลองเครื่องตัวบัตร ทีนี้ก็ลองเครื่อง พัดลมก็ไฟเข้าหมุนแล้ว โอ้ยโอ้ยคือเหลี่ยมตาตัวเนาะโอ้ยหลอดไฟจะได้มันเหลี่ยมตาแท้ไอ้ โอ้ยมันคือเฮ็ดยากแต่มื้อนี้ อ้าวใช้งานได้นะครับนะ พอแล้ว ปิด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  นะครับใช้งานได้นะครับ มีเรื่องทาก็คงต้อง จบคลิปวิดีโอไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะวันนี้ลาจากไปละ สวัสดีครับ